สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 28 กันยายน 2563 นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้ด้วย แล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยก็เข้าทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ฝากติดตามนิดนึง ส่วนใครจะดูดวงกับแก้วแบบเต็มๆยินดีนะคะ ก็แอดกันเข้ามาหรือโทรกันเข้ามาที่เบอร์ตามนี้ หรือ LINE แอดตามนี้ได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คนเกิดวันอะไรควรซื้อเลขแบบไหน วันนี้จะไปกันเร็วๆ เพราะว่าอัดคลิปเสร็จ เดี๋ยวจะมีเคลียร์งานนิดหน่อย แล้วก็ตอนบ่ายจะไปทำบุญ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคน เพราะทุกคนก็จะได้รวยไปกับแก้ว <laughs> นี่ โอเค เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อไพ่ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุด ตอนนี้ใครมีแฟนซื้อเลขแฟนมันเป็นเรื่องปกติ แต่บางคนอะเรารู้เลยว่าเราไม่ได้รักแฟนมากที่สุด เราอาจจะรักเพื่อนรักพี่รักน้อง ใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาที่สุดคุณซื้อเลยนะคะ คนวันอาทิตย์ เพราะคนวันนั้นจะให้โชคให้ลาภคุณเลขเกี่ยวกับเขาเบอร์มือถือเขาหรือวันที่เราคบกันก็ได้ค่ะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์นะคะ ถ้าใครมีสามีภรรยาหรือมีแฟนเป็นตัวเป็นตนก็ซื้อเลขคนที่คุณรักเช่นกัน แต่อันนี้ต้องไปรักแบบเชิงหนุ่มสาวเป็นสามีภรรยานะ แล้วจะได้โชค แต่ในกรณีที่คุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่มีความรักไม่เคยรักใครไม่เคยมีแฟน อันเนี้ยก็จะยากนิดนึง ถ้าใครมีแฟนหรือว่าเลิกไปแล้ว หรือเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ซื้อเลขของเขาได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าชีวิตนี้ยังไม่เคยมีแฟนยังไม่เคยมีคนรักนะคะ เอาเลขที่คุณแอบชอบก็ได้ คุณชอบใครคุณซื้อเลขคนนั้นนะ วันจันทร์ถ้ามีแฟนซื้อเลขแฟน หรือสามีภรรยาซื้อเลขตามนั้น แต่ถ้าเป็นคนโสดหนุ่มโสดสาวโสด คุณแอบรักใครแอบชอบใครคุณซื้อเลขของคนนั้น แต่ถ้าไม่มีเลย คุณรู้สึกว่าคุณรักใครที่สุดค่อยเลือกเวนั้นนะคะ เหมือนวันอาทิตย์นะ คนเกิดวันอังคาร วันนี้จะหงุดหงิดไม่ได้นะ คุณหงุดหงิดแล้วเงินไม่เข้า ฉะนั้นห้ามหงุดหงิด ห้ามอารมณ์เสียนะคะ คนวันอังคาร แล้วคุณจะรวยจะเฮง ส่วนเลขที่ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเอง โดยเฉพาะเลขวันเดือนปีเกิด เอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลงกัน เช่นคนเกิดวันที่ 23 ใช่ไหม2บวก3 เดือนกันยาก็เป็น 9 2 3 9 บวก 2 5 2 3 บวกทีละตัวเลย แล้วคุณซื้อเลขอันนั้น โดยเฉพาะวันเกิดเดือนปีเกิดของคุณเอง คนวันอังคารจะมีโชค ส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขการทำบุญทำทานจะรวยจะเฮงนะคะ ใครที่ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยาก อย่างเมื่อวานแก้วก็ทำบุญยกช่อฟ้าแชร์ไว้ในเฟซไปดูกันเอาได้ ถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรนะคะ ไปดูเลขทำบุญของแก้วได้เลย ส่วนคนเกิดวันพฤหัสคือเทพจันทร์คือความอ่อนหวานอ่อนโยน ความไม่มั่นใจความแบบ โรแมนติก แก้วแนะนำวันนี้ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้ชายที่คุณสนิทที่สุด ถ้าคุณมีเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดง่ายมาก แต่ถ้าคุณไม่มีคุณค่อยเลือกผู้ชายที่คุณสนิทแทน อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงเป็นอะได้หมด แต่ต้องเอาเพื่อนผู้ชายก่อนนะ เพื่อนผู้ชายจะให้โชคคนที่เกิดวันพฤหัส ส่วนคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่กุมารทองไพ่คนอายุน้อยกว่าให้โชคให้ลาภลองถามคนที่เราสนิทที่สุดตอนนี้นะคะ ที่อายุน้อยกว่าเราจะเท่าไหร่ก็ได้ เขาชอบเลขอะไรซื้อเลขตามเขา เพราะคุณจะรวยคุณจะเฮงแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีเพื่อนสนิทเลย มีลูกเล็กสุด หรือมีลูกก็ซื้อเลขลูกก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขที่บ้านหลังนั้นแล้วคุณจะเฮงแล้วคุณจะรวยจบไปแล้วนะคะทั้ง7วันประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ส่วนใครที่รอคลิปหวยรัฐบาลรอนิดเดี๋ยวทำให้ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ